ครับพันโพแดงนะครับ วันนี้พันโพแดงก็เหมือนเดิมนะครับ มาพาเจ้าสุนัข สองตัวออกมาเดินเล่นตรงท้ายสวนนะครับ มีที่เล่นที่เดินอย่างดีนะครับ เป็น ทางใกล้ๆคลองนะฮะริมคลอง แล้วก็มีน้ำให้ชม แล้วก็บรรยากาศท้องทุ่งนาให้ชมนะครับ ก็เลยพากันมาเดินเล่นออกกำลังกายกัน นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับเจ้าสุนัขสองตัวก็มีความสุขกับการ ได้ออกเดินเล่นหาโน่นหานี่ตามภาษาของมันนะครับ เจ้าลีโอกับเจ้าลอล่านะครับ ลงเลยลงเลยลงอาบน้ำเลย เออกินน้ำก่อนก็ได้ เสียงนกกระแตแต๊แว๊ตนะครับมันวนบินวนไปวนมาหลายรอบแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูที่มันลงตรงนั้นน่ะมันหลอกหลอกเราหรือเปล่าว่า มันอยู่แถวนั้น แต่นกพวกนี้มันจะมักจะหลอกนะครับมักจะหลอกลวงอยู่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ ท่านผู้ชม บินออกมาแล้วฮะบินมาตรงนี้แล้วฮะนกกระแตแต๊แว๊ต นี่ครับแต่แต้แวด แล้วก็โฉบลงไปตรงนั้นอีกทีนะครับ มาจะเป็นรังของมันก็ได้นะฮะตรงนั้นนะ รังของมันถ้าเราเจอรังของมันนี่ก็จะดีนะแต่โบราณว่า ถ้าเจอรังของมันแล้ว มันได้หมอนของมันนี่จะนำหมอนของมันได้ไป หายากนะฮะเก็บไว้ เก็บไว้ได้เป็นของล้ำค่าอย่างหนึ่งนะ นกกระแตแต๊แว๊ต เดี๋ยวเราจะไปดูตรงนั้นนะฮะตรงนู้นนะ นี่มานี่ละมานี่ วนมานี่อีกละเดี๋ยวมันคงจะเข้าไป ตรงรังของมันเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเราดูก่อนว่าจะเข้าไปเหมือนเดิมไหม มันอาจจะหลอกลวงเราก็ได้นะไปลงตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ เดี๋ยวเราจับพิพิพิกัดก่อนนะครับตอนนี้ สุนัขของเราสองตัวครับเจ้าลาล่ากับเจ้าแดง หรือเจ้าลีโอเนี่ยก็มาด้วยกันนะ มันนกกระแตแต๊แว๊ตมันจะร้องอยู่ทางนู้น เดี๋ยวไปหาดูว่าที่มันลงเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นรังของมันหรือเปล่า กระแตแต้แวดกระแตแต้แวดอยู่ทางนู้นโอเค เดี๋ยวไปหานะไปดูซิว่ามีรังอยู่นั่นไหม มันไปร้องทางนู้นอีกแล้วนะครับไกลๆไปนู่นน่ะนู้นน่ะนะครับ มันวนวนวนเวียนอยู่แถวนี้นะครับ แต่คิดว่ารังน่าจะอยู่แถวนี้นะฮะ รังของมันเนี่ย น่าจะอยู่แถวนี้เดี๋ยวเราจะหาดูไม่ยากหรอกครับ รังของมันก็จะเป็น มีเศษเศษใบไม้เศษเศษหญ้าครับเศษกิ่งไม้กองกองก็อยู่เป็นหลุมๆนะฮะ เดี๋ยวดูครับว่ามันจะอยู่ตรงไหน ไอ้เจ้านักสืบสองตัวของเรานี่ก็เดี๋ยวจะทำการนะครับ กระแตแต๊แว๊ตมันล่อให้เราไปทางนู้นแล้ว ท่านผู้ชมครับมาตรงนี้ก็จะเจอรังนกแบบนี้นะครับไม่รู้ว่าเป็นนกอะไรนะครับ มีอยู่สองรังนะฮะหลงอยู่เนี่ย สองรัง อันนี้รังหนึ่งอันนู้นรังหนึ่งนะครับมีแค่นี้นะครับ ไม่ทราบว่าเป็นนกอะไรมันยังมาพักอาศัยอยู่หรือว่า มันจะไม่ได้มาอยู่ทิ้งรังมันร้างไปแล้วที่ยังไงก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมันโฉบมานี่อีกแล้วครับ มันคงจะไล่หมานะฮะ ไล่หมาสองตัวของผมนี่ครับอาจจะไล่ผมด้วยนะไม่ให้มายุ่งแถวนี้ มันเป็นเขตของมันหรือว่ายังไงอย่างนี้นะครับ มันแสดงอาการของมันอย่างเงี้ย น่าจะใกล้เขตเข้ามาแล้วล่ะครับท่านผู้ชม ใกล้เขตรังเข้ามาแล้วครับมันถึงโวยวายอ่ะโวยวายมากเลยฮะเนี่ย นี่ครับมาสองตัวแล้วครับนี่ โน่นโน่นไปโน่นอีกตัวหนึ่ง ถ้ามันอยู่แถวเนี้ยมันจะโฉบมาหาผมแล้วเนี่ยเนี่ยมันคงจะ กลัวว่ามาเอาไข่หรือมาเอาอะไรของมันเนี่ยฮะเขตของมันอยู่แถวเนี้ย ออกมานี่ละมานี่ละ ครับเราก็มาเจอ เดินทางมาหารังนกกระแตแต๊แว๊ตเนี่ย ก็จะมาเจอกับหินประหลาดอยู่ก้อนหนึ่งนะครับนี่คืออย่างเงี้ยครับนี่คล้ายๆกับ มันกลมๆเป็นแบนอย่างเงี้ยเนาะคล้ายๆเสกสรร มนุษย์เสกสรรปั้นแต่งมาแต่เป็นธรรมชาติเสกสรรปั้นแต่งมาได้อย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะเก็บไว้นะครับ มันแปลกดีนะจะเก็บไปบ้าน แต่ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมนะสี่เหลี่ยมหินสี่เหลี่ยมนะ เขาว่าเป็นหมอนของนกกระแตแต๊แว๊ตนะ เอาเก็บไว้เป็นเครื่องรางของขลังได้นะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเราจะลองหาดูแถวนี้ดูเนาะว่าอาจจะเจอก็ได้นะมันวนเวียนอยู่แถวเนี้ยนกกระแตแต๊แว๊ตอะ เพื่อจะให้เราออกจากบริเวณเนี้ยบริเวณรังของมันแถวนี้แหละเดี๋ยวผมว่าผมจะลอง อหาเลาะดูรังของมันแถวนี้ดูเนาะ ไม่ไม่ไม่ได้ไปทำอะไรของมันหรอกก็จะเป็นดูเป็นวิทยาทานนะครับท่านผู้ชมครับ หินบริเวณนี้ก็จะแปลกประหลาดอยู่มากมายเลยนะครับท่านผู้ชมครับ มันมีหลากหลายหินดูแปลกตานะครับจะมีก้อนกลมๆก้อนสีน้ำตาลก็มีนะสีน้ำตาลอย่างนี้ก็มีนะท่านผู้ชมนะเนี่ย แล้วก็จะเป็น รูปลักษณ์แบบนี้ก็มีเนี่ยก็สวยดีนะ นี่แบบนี้นะฮะ เยอะเลยฮะ หิน ลักษณะแปลกๆนี้ น่าเอาไปเก็บไว้ ดูเล่นที่บ้านนะฮะอย่างนี้ก็มีเนี่ย ท่านผู้ชมครับแล้วก็มาเจอหินแบบนี้ก็มีนะครับเนี่ย อาจจะเป็นหมอนของนกกระแตแต๊แว๊ตก็ได้เนาะ แต่อาจจะไม่ใช่หรอกเพราะมันฝังดินอยู่แล้วก็มีหินกลมๆอย่างนี้แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ นี่ครับ ดูแปลกตาดีนะครับ ผสมกับดินอยู่แถวนี้ อันนี้ก็อีกอย่างนะครับนี่ อันนี้ ก้อนประหลาดอยู่นะ เป็นหินนะพี่น้องนะ คงจะใกล้เขตเขามาแล้วนะครับเนี่ยมันร้องไม่หยุดเลยนะฮะทั้งสองตัวนะจะเป็นสองผัวเมียนะครับ ท่านผู้ชมตัวนั้นตัวหนึ่ง ไอ้ทางทางขวานี่ตัวหนึ่งเนี่ย โวยวายมากเลยฮะไม่ได้มาทำอะไรเขาหรอกก็จะมาดูอยู่เฉยๆ ที่นี่กลมเนียนดีแล้วครับเหลือเกินครับเดี๋ยวเราจะเก็บไว้เอาไว้ไว้ทับหนังสือนะฮะ หินก้อนนี้คล้ายเลือดหมูนะครับเหมือนคล้ายเลือดหมู เลือดหมูที่เขานำมาปรุงอาหารนะท่านผู้ชมนี่อย่างเงี้ย เออทำให้นึกถึง ถั่วงอกผัดใส่เลือดหมูนะครับท่านผู้ชม ไว้นี่ดีกว่า ครับท่านผู้ชม เออมันคงจะ ไม่ให้เราได้เจอกับรังของมันง่ายๆแล้วนะครับ ไอ้นกกระแตแต๊แวดเนี่ยมันจะหวงรังเขามากของมันมากแล้วก็บางทีก็ทำหลอกลวงเราไปให้ให้เราตามมันไปเรื่อยๆนะแต่ว่าจริงๆแล้วรังมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่า บริเวณนี้มันหลอกล่อเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นอย่างเงี้ยฮะนกกระแตแต๊แวด วันหลังเราจะมาซุ่มดูว่ามันลงตรงไหนแล้วเราจะมาเข้าดูรังมันฮะ หาดูยากนะครับรังของมันเนี่ยแต่ว่า วันนี้ เอ่อเวลาก็ใกล้ค่ำแล้วเรา ไม่ไม่ไม่ไปรบกวนมันแล้วฮะแล้วเรากลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวมันจะร้อง เอ่อจนไม่เป็นอัน ที่จะมีความสุขของมันเราก็ออกจากที่นี่ดีกว่าครับท่านผู้ชมครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ